สวัสดีค่ะ เจอกันอยู่หม่องเก่ามุมเก่าเนาะค่ะ ต่อด้วยคุณเอกชัยเนาะค่ะ คุณเอกชัยงวดที่แล้ว อ๋อ เข้ามาแล้วฝากด้วยนะคะ ฝากความรักความคิดถึงความเมตตา ฝากกดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วย คุณเอกชัยเด่นบน งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม <coughs> งวดนี้ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ แต่ว่าสูตรเขาคิดค้นมา เขาก็ทำตามสูตร สูตรนี้ก็มีเข้ามีหลุดค่ะ เนาะดีกว่าเราซื้อมั่วๆเนาะเฮากับฟังผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ไปตัวนั้นมาตัวนี้เด่น เอาตัวเด่นๆมาใส่กันงวดที่แล้วเด่นเก้าเด่นเจ็ดเด่นแปด เอาบ่คิดว่ามันจะมาเจ็ดเก้าก็ออกไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มันก็มีเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดแค่นั้นเอง แล้วก็มีห้าตัวเด่นๆขึ้นมา เฮาสังเกตเบิ่งว่าตัวเด่นตัวใด อ่าสอนตัวเองนี่ล่ะเอา สอนตัวเอง ตัวเองเจ้าของยังบ่ถูกเจ็บใจคัก เลขเด่นๆมากคักเจ็ดนะเจ็ดนะเจ็ดตัวได้ล่างมากคักๆหาตัวใส่บ่ได้ไปเอาสี่พุ่นมาเพิ่นว่าสี่หลักสิบบ่เคยผิดจักเที่ยนะ ไปใส่สี่เจ็ดพุ่นนะ แปดก็มักค่ะมักแฮงเด้ ได้มาจากอันพญานาคบ้านใต้อีกกันแล้วได้ เห็นหลายๆผ่านตาทั้งแม่สว่างทั้ง คุณอันหมวยเนาะค่ะนะ ก็ผ่านตาก็มักอยู่ดิคิดว่าเจ้าของซื้อไว้แล้วเนาะ เอา ซื้อไว้แล้วคืน <laughs> คืนค่ะท่านผู้ชม เจ็บใจ เจ็บอกเจ็บใจเนาะค่ะเนาะ เอาฝากคน เอาจักสิว่าเรื่องใดมีแต่ฝากกดไลค์สั่งซื้อครีมเท่านั้นแหละบัดนี้เนาะ ครีมนี่ สิบสอง oil plus บำรุงสายตาค่ะบำรุงสายตานะคะ บำรุงสายตาบ่โซ่หลายโซ่หน่อยๆนะคะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็กแก้เกา ลดปวดของเก่าค่ะ แล้วก็ครีมชุดนี้พันสามร้อยบาทสบู่สีขาวหน้าหน้านุ่มนวลสดใส ไร้ริ้วรอย แล้วก็ ชะลอวัยแล้วก็กระชับรอบ ริ้วรอยตื้นสิ ลึกๆจะตื้นขึ้นค่ะเบิ่งเจ๊แดงใช้มาแล้ว สามสี่ ปีนี่เป็นปีที่สี่ค่ะ ใช้จริงค่ะ ถึงได้กล้าการันตีแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เนาะใช้ตลอดใส่ใหม่ๆกระปุกแรกสองกระปุกเจ๊แดงคือว่าอันอยู่ซื่อๆอยู่ถึงหน้าเจ๊แดงมันหนามันหยาบมากนะคะใจหยังก็จะบ่ขาวน้ำมูดอกเนาะเออ พอใส่สองสามอันนี้อืมมันก็ซื่อๆแต่ว่า แต่ว่าดูรู้สึกว่าหน้ามันจะนุ่มขึ้นแล้วก็ซอฟต์ขึ้น แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ มันจะดีขึ้นเลยค่ะ เนาะใช้ไปนานๆปีนึงเออหน้าเฮาก็บ่ทันเฒ่านะยังคงที่พอใช้ปีสองปีสามเออมันก็คงที่คิดว่านะมันมันริ้วรอยมันบ่ขึ้นลึกนะขึ้นตื้นๆเลยเนาะตื้นค่ะตื้นริ้วริ้วรอยก็จะบ่หลายเด้บ่มีเด้เนาะซึ่งแต่ก่อนริ้วรอยอายุสี่สิบกว่าเจ๊แดงมีริ้วมีรอยแล้วเด้ค่ะเนาะตอนห้าสิบนี่ก็ริ้วคือกันเบิ่งคลิปเก่าๆน่ะ มันจะเป็นริ้วอยู่เป็นริ้วอยู่ เวลายิ้มก็จะเหี่ยว อันนี้เวลายิ้มก็บ่มีมันจะตึงไว้เลยค่ะท่านว่ามันจะตึงไว้เลยเนาะในความตึงในความในความหน้ากระชับเข้ามาของเราแต่กูมันจะหน้ายานหน้ายานตกลงนี่แล้วร่องลึกนี่โอ้ยยิ่งมีปัญหาหนัก เจ๊แดงดึงขึ้นจังซี้เวลาดึงจังซี้หน้าหน้าคนละฝ่ายเลยเอออันนี้หน้าสาว อันนี้หน้าเฒ่าเนาะเวลาดึงขึ้นจังซี้เจ๊แดงจะเป็นดึงหน้าบ่ว่าเนาะอยากไปดึงหน้าคือสิอายุบ่บ่เฒ่าเจ๊แดงว่านั่นน่ะ อันนี้เท่ากับดึงเจ๊แดงว่านะบ่มีบ่ได้ดึงคือสมัยแต่ก่อนแล้วเจ๊แดงน่ะ ดึงไว้ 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 <laughs> มันก็จะบัดนี้บ่ได้ดึงแล้วคิดว่าบ่ได้ดึงเนาะเนาะปีบางบางปีกายปีก่อนเจ๊แดงเคยไปเนาะไปเขาเจ้าเอิ้นเขาเอิ้นเขาอยู่เซตันน่ะ เอิ้นเขาไปเข้าไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ขัดหน้านวดหน้าเออเจ๊แดงก็เลยลองไปนวดครั้งหนึ่งเนาะเออมันก็อันนั้นมันก็ลองคุยกับเขาปรึกษาเอาร้อยไหมร้อยจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยเห็นเขาสกราฟออกมาแล้วริ้วๆๆเป็นเนาะอันบัดนี้ว่าเป็นเส้นเป็นเส้นเขาร้อยนะซึ่งมันก็ไม่ดีมันก็เข้าตลอดเด้เปลืองเงินเราเด้เนาะเดี๋ยวทีของเจ๊แดงน่ะ มันทำไม่ได้เพราะกินยาวอร์ฟารินอยู่ ถึงจะไปทำเจ๊แดงก็ไม่ทำเพราะว่าผลตามมามันหลายค่ะ ต้องไปดูแลตลอด ต้องมีเงินแสนเงินล้านไปดูแลตลอดเนาะค่ะเนาะเนาะซึ่งเปลืองโดยใช่เหตุเอาธรรมชาตินี่ก็สวยแล้วสิไปเสริมจมูก เสริมมาเฮ็ดหยังล่ะบ่แม่นดาราเนาะไม่ใช่ดาราไม่ใช่เด็กเราแก่แล้วเนาะสิไปเสริมหยังทาครีมทาแป้งเฮาสวยตามวัยก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะหน้าเพิ่นว่าอันใดดีในกระชับแต่ว่าเจ๊แดงก็ชอบใช้เด้เอ้าสิมาเว้าเรื่องหวยเลยสิมาเว้าเรื่องความงามให้ฟังโอ๊ยโฆษณาขายค่ะถึงเว้ายาวเนาะค่ะเนาะลืมเว้าแล้วเพลิน ค่ะ คุณเอกชัยบนสองกับเจ็ดงวดก้อนก็พลาดไปนะคะ สูตรนี้ก็พลาดไปก็จะเหลือสูตร ก็จะเหลือสูตรอันที่เพิ่นให้มาตัวเดียวนะแปดเจ็ดซึ่งคลิปหน้าเพิ่นบอกว่าจะใช้เป็นชื่อใหม่ หวยสกุลจันทร์เนาะค่ะเนาะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อน คนสกุลจันทร์เนาะค่ะเนาะ คนสกุลจันทร์ในในคลิปหวยตัวนี้นะจะบอกไว้ ท่านจะได้บ่สับสนนะคะ นี่ค่ะ คุณเอกชัย ถึง สูตรนี้ เพื่อว่าบ่สับสนเนาะค่ะเนาะ คนสกุลจันทร์จำไว้เด้อค่ะเด้องวดหน้า คนสกุลจันทร์นะคะ บอกเพิ่นไว้แหน่ เดี๋ยวสิว่ามาแต่ไสอีกล่ะเพิ่นสิว่า คลิปหน้าบ่ได้บอกดอกบอกแต่คลิปนี้แล้วคนสกุลจันทร์เนาะค่ะในสิลงในคลิปต่อไปเนาะ อีกสูตรหนึ่งของเพิ่นน่ะจังบ่หลงบ่ลืมกันสิว่าคุณเอกชัยหลายสูตรหลาย นั่น ค่ะ เด่นกับสองกับเจ็ด สองศูนย์สองสองสองเจ็ดสองแปด เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด หมึกบ่ดีค่ะ หมึกบ่ดีซื้อหมึกมาซึม ก็เลยเขียนบ่งามค่ะ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวเลือกยี่ห้อใหม่ คราวหน้าเนาะ มันซึมมันมันทำให้เขียนแล้วซึม เลขแปดก็จอดกันเลย สองแปด สองแปดดูท่าว่าจะไม่แห้งนะคะงวดนี้นะ ข้างล่างก็ยังมีสองกับสามอีกค่ะท่านผู้ชม ซึ่งก็เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามเนาะ ค่ะ เด่นที่เจ็ดห้านะ ถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ดห้านะ ถ้าสองก็จะเป็นสองเจ็ดสองแปด สองศูนย์สองสอง เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดออกไปแล้วโอ้มันออกล่างแต่เราก็ตัดทิ้งได้เนาะค่ะเนาะ ตัดทิ้งได้ ตัวนี้สิมาตัวใดคิดว่าจะมาเก้าค่ะเอาเก้าสองเก้าสามนี่แหละ นะ อืมสองกับสามตัวประกบเอา สิเข้าบ่ค่ะงวดนี้งวดก่อนบอกไว้ก่อนเด้อว่าบ่เข้าแต่ว่าก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะไม่ใช่ว่าจะหลุดตลอดเด้ ของเพิ่นก็เข้าเคยเข้ามาแต่บ่ได้นำเสนอมาโดนปานนี้เนาะ เข้า งวดเข้างวดไม่เข้าแต่มันจะเข้า ต่องวดตอนที่เจ๊แดงทำคลิปใหม่ๆเข้าต่องวดสามงวดนู่น เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่มีคนสนใจ พอเจ้าจริงเอาจังหน่อยก็งวดเข้างวดไม่เข้า นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งสูตรสูตรที่ติดแปดนะคะ ในคลิปหน้าคนสกุลจันทร์รอเบิ่งรอเบิ่ง นะคะ เด่นบนสองกับเจ็ด เด่นล่างสองกับสามเอาติดสองบางวันนี่สองมาแห้ง แต่จำไว้ว่าเราคำนวณอยู่นี่คนที่หมุนอยู่กองสลากนะคะ ตัวไหนก็มาได้หมดนะคะ ตัวไหนมาได้หมดเลย อันนี้เพียงคำนวณเป็นเป็นสูตรทุกสูตรที่เป็น เป็นที่คาดเดาเบิดทุกคนเป็นทุกสูตรค่ะ ผู้ใดสิเดาแม่นบ่แม่นแค่นั้นเอง เดาแม่นไม่แม่นมันก็เป็นที่ ของดวงของโชคของคนคนนั้นเลยค่ะ เนาะ เป็นดวงเป็นโชคของเซียนนั้นๆเนาะ ดวงเพิ่นดีเอ้ยคำนวณเข้าอยู่เบิดปี ดวงบ่ดีเบิดปีก็บ่เข้าเบิดปีก็บ่ถูกเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งซั้นเนาะ สิไปตามพญานาคตัวใดเนาะมื้อใดเนาะไผสิพาไป เพชรพารวยไปบุไปไปบุนี่เนาะ พญานาคบ้านใต้เพิ่นให้ตัวใด อ้าวเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอท่านผู้ชมโชคดีสั่งจองครีมแถมลอตเตอรี่ค่ะ วันนี้น่าจะมี เก้าห้านะคะเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าอะไรเก้าแปด เก้าสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งคือบ่เอามาล่ะฮึ หนึ่งคือบ่เอา เออเก้าสองน่ะเก้าสองมาหลายแปดสองมาหลาย แปดสองเก้าสองเนาะค่ะเนาะ ได้ลอตเตอรี่มาอ่ะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเจ๊แดง นะ อาจจะเว้ามากสักหน่อยเพราะก็ขายครีมเนาะค่ะ เนาะค่ะ ขอขอโทษขออภัยผิดตก ผิดใจท่านผู้ชมทำไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขอโทษด้วยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณกันแล้วกันที่เขามา กดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์มาได้ นะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน รวยเงินรวยทอง หาเงินขอให้คล่องหาทองขอให้ง่าย ประกอบกิจการงานใดๆขอให้ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ